สวัสดีค่ะ พบกับน้องเอ๋เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋ก็จะมาแนะนำนะคะน้องใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือตัวเจ้านี้เจ้ารุ่นนี้เลยนะคะ Ford นะคะ Ranger XL Street นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Special Edition นะคะ ตัวนี้ที่เพิ่มมานะคะก็คือจะเป็นกระจังหน้า Ford นะคะ ตามด้วยสเกิร์ตหน้าเนาะตัวนี้นะคะเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะคะ คือแต่งมาด้วยสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ ค่ะ แต่งมาเบ็ดเสร็จจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง นะคะความแรงของเครื่องนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ มาตามมาด้วยนี่นะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะแต่งติดสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ นี่นะคะ รวมทั้งด้านท้ายกระบะด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสายซิ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะรุ่น XL Street นะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะมีแค่ สามร้อย คันทั่วประเทศเท่านั้นนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากได้เป็นเจ้าของเนาะสำหรับสายซิ่งนะคะ ทักมาได้ที่ ฟอร์ดอุตรดิตถ์นะคะ หรือเพจของเพจเฟซแล้วก็ไลน์นะคะของ ฟอร์ดอุตรดิตถ์นะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะทักมาสอบถามได้นะคะ ราคารถรุ่นนี้นะคะ XL Street รุ่นนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ หรือท่านใดนะคะอยากได้เป็นเจ้าของเนาะว่าสอบถามแคมเปญมาได้นะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะมีส่วนลดอะไรไหมนะคะ มีอะไรอีกบ้างที่แถมให้ลูกค้านะคะ อย่าลืมนะคะ ทักสอบถามมาได้นะคะ ฟอร์ดอุตรดิตถ์นะคะ หรือถ้าใครสนใจคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเอด้วยนะคะ อยากรู้รุ่นไหนนะคะ มีอะไรเด็ดๆใหม่ๆเข้ามานะคะ น้องเอจะแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกันนะคะ วันนี้น้องเอก็ขอตัวบ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ